อยู่บ้านเยอะแล้วนี่
ครับรุ่นนี้กรรมการก็ค่อนข้างจะ ตัดสินแบบละเอียดนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นใหญ่รุ่นสำคัญนะครับ
ต้องละเอียดครับ
ต้องต้องดูละเอียดนะครับ
มาแล้วครับ คุณหมอยุทธนามาแล้ว
มาแล้วครับพี่น้องครับรางวัลมาแล้วครับ
ดูหน้าท่านคณะกรรมการ
ประกาศผลรางวัลครับผม
มาแล้วครับ
เคร่งเครียดมากเลยนะคะ
วันนี้ผมไม่เห็นรอยยิ้มของท่านผอสุพรชัยเลย
ยิ้มให้หนูหน่อยค่ะ
<laughs>
นี่ค่ะยิ้มแล้วค่ะ
ตัดสินเลยใช่ไหมฮะผลการตัดสินอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้ว
ครับพี่น้องครับ
จากคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
ผลการตัดสินครับ
ลำดับที่ห้าครับคือชมเชยอันดับสองได้แก่ควายหมายเลข หมายเลขเจ็ดครับ
ทองดีจากขอนแก่นค่ะ
เป็นลูกตัวไหนครับ
ใบหยกค่ะ
ลูกใบหยกครับรางวัลอันดับที่สี่คือชมเชยอันดับที่หนึ่งได้แก่ควายหมายเลข หมายเลขหกครับ
เพชรสกลค่ะจากสกลนคร ลูกของดาวซีพีค่ะ
รางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สองหรือลำดับที่สามคือควายหมายเลข หมายเลขหมายเลขห้าครับ
เพิ่มโชคอุทัยค่ะจากอุทัยธานีเป็นลูกของเก้าเกินอุทัยค่ะ
ครับสามครับพี่น้องครับ
เหลือสองเบอร์ครับที่จะชิงชัยได้แชมป์กับรองแชมป์ได้แก่ควายหมายเลขสามเอาควายมาข้างหน้าครับหมายเลขสาม
เจ้ายิ่งใหญ่จากหนองบัวลำพูค่ะ
ยิ่งใหญ่ครับพี่น้องครับรุ่นรางวัล
ของคุณหมอโอ
และควายหมายเลขสิบครับ
หมายเลขสิบตะวันฉายจากนครราชสีมา
อยู่ตรงนี้เองครับเอาละพี่น้อง ควายจากหนองบัวลำพูหรือจากโคราช
ใช่ค่ะ
หนองบัวในลูกของใหญ่ห้างนาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตรงนู้นลูกของ
ใบหยกค่ะ
ใบหยกครับพี่น้อง ฝั่งซ้ายฝั่งข้างหน้าฝั่งขวาบนเวทีใครคิดว่าวันนี้หมายเลขสามจะคว้าชัยไปครองขอเสียงปรบมือ มีการโหเล็กน้อย ใครคิดว่าวันนี้หมายเลขสิบจะได้แชมป์ปรบมือครับ
มีการโหเหมือนกันค่ะ
มีการโหด้วยนะครับพี่น้อง การประกวด ควายแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสี่ วันนี้แชมป์รุ่นใหญ่คือฟันแท้สามคู่เพชรผู้ชนะเลิศได้แก่ควายหมายเลข หมายเลข หมายเลข หมายเลขสิบครับ
ดาวตะวันฉายจากนครราชสีมาค่ะ
ตะวันฉายได้รางวัลที่หนึ่งครับพี่น้องครับ
อธิบายก่อน
ค่ะ
ครับก็ขอให้
หมอโอเจ้ายิ่งใหญ่ได้รางวัลที่สองครับ
กรรมการได้อธิบายก่อน
รางวัลที่สองครับ รางวัลรางวัลรองชนะเลิศครับ
ครับก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับที่สัตว์ที่ฝ่ายทั้งหมดนะครับก็ มีความสมบูรณ์สวยงามและประจวบนะครับแต่ว่า จะมาตัดสินกันที่ความสมบูรณ์ร่างกายกล้ามเนื้อ นะครับโครงสร้างนะครับเราจะเป็น วันนี้ก็เป็นที่ ตัดสินให้ตัวที่หนึ่งนะเพราะว่าโครงสร้างเขาเนี่ยเป็นโครงสร้างที่ใหญ่และกลมกลืนทั้ง รูปทรงนะครับกล้ามเนื้อนะครับเขาโชว์กล้ามเนื้อไม่ว่าส่วนหน้าและส่วนส่วนท้าย และความสูงนะครับเขาเขาเหนือกว่าตัวที่สองนะครับตัวที่สองเนี่ยเขาก็จะมีทรงที่ยาวนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อเขาก็โชว์ ได้สัดส่วนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าโครงสร้างความใหญ่สู้เบอร์เบอร์สิบไม่ได้เพราะฉะนั้น จึงเลยให้ฝ่ายเบอร์สิบเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับส่วนฝ่ายอันดับที่ สี่นะอันดับที่สามนะครับอันดับที่สามนะครับ กับ ที่ สองเนี่ยนะครับ ก็ ก็โครงสร้างก็แพ้แพ้ หมายเลขอันดับที่สองนี้นิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องโครงสร้างเนี่ยเห็นได้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นกรรมการเลยให้ หมายเลขอะไรนะ หมายเลขเจ็ดใช่ไหมครับ กับหมายหมายเลขห้า
นะครับ
อ่าครับหมายเลขห้าครับได้อันดับที่สามกับหมายหมายเลขหกได้อันดับที่สี่แล้วก็หมายเลขเจ็ดได้อันดับที่ห้าครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ ตอนนี้มอบรางวัลครับขอเรียนเชิญท่านปศุสัตว์จังหวัดสกลนครคุณหมอวีระสันติปทุมพลครับเป็นผู้มอบรางวัลในรุ่นนี้เลยนะครับ ท่านเพิ่งฟื้นครับเมื่อกี้ไปงีบมาสองนาทีไม่ได้นอนมาประมาณครึ่งเดือนแล้วครับพี่น้อง นะครับ เรียนเชิญท่านมอบเป็นรางวัลสุดท้ายครับท่านปศุสัตว์จังหวัดสกลนครครับวีระสันติปทุมพลครับอ่ะ รางวัลที่ห้ามาก่อนครับหมายเลขเจ็ดครับครู
หมายเลขเจ็ดค่ะ เจ้าทองดีค่ะ จากขอนแก่นค่ะ
เชิญคณะกรรมการด้วยครับขนาดข้างครับเชิญครับ เจ้าทองดีครับจากจังหวัดไหนครับครู
จากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เป็นลูกของ
เป็นลูกของเจ้าใบหยก
เจ้า
ลูก
ค่ะ
ตะวันฉายครับพี่น้องครับได้รางวัล
ใบหยกนะฮะใบหยกนี่ตายไปแล้วนะครับ ตายไปแล้ว
ที่หนึ่งครับแล้วก็
นะครับแต่ลูก
วันนี้ครับควายของมาโอมาโอสวัสดีครับผมนี่
ดีๆทั้งนั้นนะครับ
ดีใจนะครับมาโอครับผมดีใจด้วยครับ
ตายในอ้อมกอดของนายกสมบัติทำละเอียด
สุดยอดครับพี่น้องครับอันนี้อันดับสอง
นะครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศรางวัลเหมือนกัน โทษนะครับผม
ประกาศค่ะ เก้าสองเก้าแปด ป้ายแดงสีแดงชลบุรีค่ะ
นะครับรางวัลที่ห้าครับพี่น้องครับ
เก้าสองเก้าแปด ป้ายแดงสีแดงชลบุรีเลื่อนรถของท่านด้วยนะคะ
นะครับ รางวัล ชมเชยอันดับที่หนึ่งครับหมายเลขหกครับครู
หมายเลขหกค่ะ เจ้าเพชรสกลค่ะ จากสกลนคร เป็นลูกของดาวซีพีค่ะ
ลูกดาว ซี พี นะฮะตอนนี้ดาว ซี พี ก็ยังมีชีวิตอยู่ครับอยู่ที่ศูนย์ ซี พี นะครับยังเป็นพ่อพันธุ์เกรดพรีเมียมของเมืองไทย นะครับ
รางวัลที่สี่ครับพี่น้องครับเจ้าเพชรสกลครับ จากสันติฟาร์มครับอำเภอเมืองสกลนครครับ
แชมป์เพศเมียทุกรุ่นทั้งดำและเผือกนะคะ เตรียมตัวเข้าสู่สนามเลยนะคะเพื่อชิงแกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทานค่ะ
โอ้ยินดีด้วยครับผมกับรางวัลที่ได้ครับ
โอเคครับ
นี่ครับ
ดีใจด้วยครับอ่ะรางวัลที่สามครับรองชนะเลิศอันดับที่สองหมายเลขห้าครับ
เจ้าเพชรสกลครับ
หมายเลขห้าค่ะ เพิ่มโชคอุทัยค่ะ จากอุทัยธานี เป็นลูกของเจ้าเงินอุทัยค่ะ น้ำหนัก หนึ่งพันหกสิบเก้า ค่ะ
ตันกว่านะครับหนึ่งตันกับหกสิบเก้ากิโลตัวนี้นะครับ
รองชนะเลิศอันดับที่สองครับพี่น้อง
ครับ
ยินดีด้วยนะคะ
รองชนะเลิศครับ หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามเจ้ายิ่งใหญ่จากหนองับัวลำพูค่ะ
ครับผมยินดีด้วยคร บ
สองตัวนี้เจอกันหลายสนามผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดนะครับวันนี้ก็ วันนี้ยิ่งใหญ่ได้รองชนะเลิศนะครับ ก็เป็นขวัญใจมหาชนเหมือนเดิมครับเจ้ายิ่งใหญ่จากหนองบัวลำพู
ของคุณหมอโอค่ะ ตัวนี้เป็นลูกของใหญ่ห้างนาค่ะ หนักตันสอง
ครับก็ หนึ่งพันสองร้อยกิโลนะครับตัวนี้
และ มาแล้วครับรองแชมป์นะฮะรองแชมป์รองชนะเลิศ นะครับ
เจ้ายิ่งใหญ่ครับพี่น้องครับ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับ
และแชมป์ในวันนี้ครับ
สุดยอดครับพี่น้องครับโอ้
หมายเลขสิบ
รอแห้งแล้วครับ
หมายเลขสิบค่ะ เจ้าตะวันฉายจากนครราชสีมา เป็นลูกของเจ้าใบหยกค่ะ หนักถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม
ควายตัวนี้แม่สูงแค่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสองเองนะฮะแต่ว่าเป็นควายที่อ่างดีมากเป็นควายอยู่ที่บ้านศรีธาตุอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรนะครับผสมเทียมด้วยเจ้าใบหยกนำออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับจำไม่ผิดคืองานกระบือครั้งที่ ยี่สิบเอ็ดที่มีการซื้อขายกันหน้าเวที สองแสนห้าหมื่น บาท ตอนนี้หลายล้านแล้วครับพี่น้อง
สมัยนั้น
สมัยนั้นครับ
ค่ะ
เป็นลูกใบหยกครับ
น้ำหนักเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลนะครับตัวนี้ก็ขาดไปประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามกิโลนะครับก็จะครบก็ถือว่าเป็นเป็นควายที่มีขนาดใหญ่ นะครับขนาดใหญ่โครงสร้างดี นะครับ ก็ชนะวันนี้
เพศเมียนะคะเพศเมียที่ชนะของแต่ละรุ่นเข้าสู่สนามได้เลยค่ะ
ครับขอขอมาพร้อมกันเลยนะครับทั้งตัวผู้ตัวเมีย
เอาพร้อมกันเลยฮะทั้งเพศผู้เพศเมียอยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเลยครับ
ครับ ครับ
ตอนนั้นแชมป์อยู่เลยนะฮะ
ครับเพราะว่าด้วยเวลาตอนนี้ให้เสร็จก่อนมืดก็ดีนะครับ
ใช่
ควายดำนะฮะควายดำที่
ครับ
เพศผู้ที่ชนะเลิศฟันน้ำนมนะครับก็คือเจ้าทองสุขจากชลบุรี
พี่น้องครับนะครับรางวัล
ค่ะเข้าสู่สนามได้เลย
ควายดำเพศเมีย
ครับดีใจน้ำ
ค่ะ
ฟันน้ำนม
ครับผมดีใจน้ำครับผมสุดยอดครับ
คือน้องตามฝัน
ยินดีด้วยครับพ่อครับยินดีด้วยครับ
จากร้อยเอ็ด
เจ้าตะวันฉายครับพี่น้องครับนะครับสุดยอดเลย
นะครับ ควายดำฟันแท้หนึ่งคู่เพศผู้
มาดูกับการการบีจากของคุณพ่อเอง
นะครับก็คือ
ครับแม่แม่เพิ่นซื้อยังก่อนนะครับ
ของใครก็ไม่รู้ครับของนพรัตน์จากอุดรนะครับ
แม่สายทองอยู่ที่ฟาร์มเขาเองเนาะแม่แม่ที่ว่าเขาคาราบาววะ
ไม่ได้บอกชื่อมานะครับ
โอ้ตัวนี้เป็นลูกที่อะไรของแม่อันเขาทองอันแม่
เอามาเลยครับจริงๆขอ ขอชื่อควายดีกว่าครับไม่อยากได้ชื่อเจ้าของ
เป็นน้องมีโชคเนาะ มีโชคตัวนี้อยู่ฟาร์มมอแกน ตัวนี้ก็เป็นน้อง
เพศผู้หนึ่งคู่ครับ
ออกมาเสร็จปุ๊บก็ได้ได้แบ่งไปทางโคราชเนาะโอ้สุดยอดเลยครับ
หมายเลขเจ็ดนะครับที่ได้แชมป์
การดีสุดยอดครับพี่น้องครับโอ้ยินดีครับพ่อครับยินดีกับรางวัลที่ได้รับครับ
มาแล้วครับตัวนี้ยัง
นี่ครับ
มาครับตอนนี้ทั้งเพศผู้เพศเมียที่ได้แชมป์
ให้กำลังใจคนเลี้ยงควายครับพ่อครับผมขอบคุณอะไรครับพ่อครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ทั้งควายเผือกควายดำเอาเข้าสนามเลยนะครับ
ผ้าคลุมสีน้ำเงินใช่ไหมครับตัวนี้ถ้าใส่ผ้าคลุมมาได้ก็ก็ได้นะครับแต่ว่าพอถึงเวลาตัดสินท่านก็จะ
เดี๋ยวกำลังหาชื่อควายอยู่นะฮะ
ถอดออกไปแล้วนะครับ
บิ๊กบอสค่ะ
บิ๊กบอส